เข็นเข้าไปแล้ว
ไปนั่งคุยกันต่อดีกว่านี่ไงนี่ไง นี่ มาเลยมาเลย
ไม่เคยเจอ
ไม่ไปจริง เป็นว่าจำหนูได้ จำหนูได้
แต่วันนี้ค่ะก็คือหลังเลิกเรียนแล้วใช่ไหมคะ
วันนี้คือไม่ได้ไปเลย
ไม่ได้ไปเลย
ใช่ใช่
ลาเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้คือคุณแม่ห่วงไหมบอกไหมเพราะว่า หลังจากนี้อาจจะต้องรับแค่สองอาทิตย์ห่วงการเรียนเขา
ก็จริงๆก็ด้วย วัยเขาอะไรเงี้ยเรื่องวิชาการมันก็อาจจะยังไม่ได้ไม่ได้มีมาก ก็ยังยังพอ manage ได้
ไปโรงเรียนแล้วกลับมาเล่าอะไรให้
เออจริงๆก็ต้องอาจจะบางทีอาจจะต้องมีถามหน่อยนะเพราะว่าเด็กในวัยนี้บางทีเขาอาจจะยังไม่ได้แบบรู้จักใจความได้ทั้งหมดไม่ได้แบบเหมือนผู้ใหญ่ที่แบบว่ากลับมาแล้วสรุปใจความได้ ก็มี ถามชี้นำมีชวนคุย
มากแม่ อยากถามเรื่องอะไรเวลาอัปเดตกันหลังเลิกเรียนแล้วเป็นห่วงเขาเรื่องอะไรอัปเดตเรื่องอะไร
ก็ แต่ส่วนมากก็ถามว่าวันนี้กินข้าวหรือเปล่า ทานไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ เออ
เจอกันใหม่พรุ่งนี้พี่เล็ก พี่เล็กพรุ่งนี้เจอกันใหม่